นอกจากนี้เรื่องของ Soft Power นะคะสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราและมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะลงนาม MOU วิจัย Soft Power และแนวทางการเรียนรู้เพื่อพัฒนา Soft Power อย่างยั่งยืนในเขต EEC ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นางสาววันเพ็ญบุรีสูงเนินผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการโครงการวิจัย Soft Power และการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองการเกิด Soft Power ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีดร.ชนพพัฒน์รักลีลาวัฒน์ศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โครงการนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและมีเป้าหมายในการส่งเสริมการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่า Soft Power ผ่านการพัฒนาการศึกษาและการเรียนรู้ในพื้นที่ EEC โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถและทักษะการคิดสร้างสรรค์ที่สามารถพัฒนาอาชีพและสร้างนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ การลงนามบันทึกข้อตกลงนี้ค่ะก็มีความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานนะคะได้แก่สำนักงานศึกษาธิการภาค 8 มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราและหน่วยงานการศึกษาต่างๆในพื้นที่โดยมีสาระสำคัญของข้อตกลงก็คือการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนา Soft Power ในเขต EEC การแลกเปลี่ยนแนวทางการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนพร้อมแข่งขันในตลาดแรงงานและพัฒนาทักษะใหม่ๆตามความต้องการของเศรษฐกิจและสังคมในอนาคต นอกจากนี้ค่ะยังมีการประสานความร่วมมือเพื่อสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพและเสริมสร้างความยั่งยืนในระบบการศึกษาของจังหวัดฉะเชิงเทราตามนโยบายของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่มุ่งสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนให้กับเยาวชนและชุมชนในพื้นที่